เคี้ยวได้หมด นะ
กินอร่อย สไตล์ชาวเล
สวัสดีครับ พบกันเหมือนเคยนะฮะ ช่องกินอร่อย สไตล์ชาวเล วันนี้พิเศษฮะ ม้าลายครับได้มาหนึ่งตัว แล้วก็ signature ครับผม ปูนิ่มทอดกระเทียม ผมชอบกินกับข้าวนะฮะปูนิ่มทอดกระเทียมบางคนก็ชอบกินเล่น แต่นี่ผมกินกับข้าว ปูทอดกระเทียมนะฮะปูนิ่มนะฮะเป็นปูนิ่ม นี่ฮะปูนิ่ม กินได้ทั้งตัว ไม่ต้องคายอะไรเลย กินได้ทั้งตัว ม้าลายนี่ ตัวนี้ขีดฝานะฮะ เกือบ2 ขีดนะครับ ถ้าคิดออกมาเป็นมูลค่าก็ตัวนี้น่าจะ200กว่า <laughs> บาท แต่เราไม่ขายครับ นำมาทานให้ท่านผู้ชมฟังให้ชมดูกัน นะฮะ มาฮะมาเริ่มกันเลยข้าวสวยร้อนๆ กับ พริกผง มะนาวนิดนึง นะฮะ ปูนิ่มทอดกระเทียมพริกไทยกับกุ้งม้าลายนะครับ นี่ฮะ เป็นตัวเลย เนี่ยเดี๋ยว กินย่างก้ามฮะ ย่างก้ามเลย เพราะว่า เป็นปูนิ่ม เนื้อกินทั้งเปลือกครับ กระเทียม นี่ฮะ หัวไข่ไข่ตัวใหญ่ๆ เนี่ย แบะหัวออกมา จิ้มใส่ บางคนก็ไม่นึ่งทอดอ่ะนึ่งกับต้มแต่ผมทอด หัวมันๆเลย ชอบกินหัว ทอดกระเทียมเหมือนกัน กระเทียมยั่วๆครับ เนี่ยผมแกะเป็นตัวปูนิ่มอะ กินได้ทั้งตัว ไม่จำเป็นต้องทิ้งอะไรเลย ใช้ได้หมด เนี่ย กล้ามเติม ใช้ได้หมด ปูนิ่มส่วนมากจะมีทุกวันมีมากมีน้อย ส่วนมากก็จะเก็บไปทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยประมงพื้นบ้านนะเขาจะ อะไรที่เก็บไว้ทานได้เขาก็จะแช่เย็นไว้แช่เย็นไว้แช่เย็นไว้ก็หมุนเวียน กินหมุนเวียนกินอยู่เงี้ย มันก็ดีอย่างหนึ่ง แต่บางคนเบื่อก็ ให้พักพวกไปอะไรอย่างเงี้ยมีพักพวก คนทะเลเขาไม่ห่วงกันไม่ห่วงกิน อร่อยฮะ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำปลาพริกป่น มะนาว ง่ายๆง่ายๆสไตล์ชาวเลเลยแบบนี้ ไม่ต้องยุ่งยาก ดู เนื้อเหนียวตัวใหญ่ๆ หมาลายฮะตัวนี้ เนื้อหวานมาก ไม่ค่อยติดมาครับ วันนี้จิบมาตัวเป็นๆเลยเลี้ยงไว้ เลี้ยงเสร็จก็ เอามาแช่เย็นแช่เย็นแล้วก็เนี่ย สับข้าวเลย นะฮะเนี่ย กินทั้งตัวเลยนะครับ กล้ามเกิ้มนิ่มหมด ขอบคุณฮะทุกท่านที่กดติดตามแล้ว เข้ามาชมคลิปผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกับผม นะครับทุกๆคลิป ขอบคุณครับ เพราะว่า ช่องผมช่องใหม่ ต้องการกำลังใจ นะ ตรงนี้มันจะนิ่ม นิ่มแล้วเคี้ยวไปไม่รู้ว่ามีเปลือกมีก้างมีอะไรเลยสักนิดหนึ่ง เนี่ย ถ้าลองไปทำดูฮะปูนิ่ม ทอดอย่างพริกไทย หรือราดน้ำปลา เนื้อแน่นๆเลยปูนิ่มนะครับ เนื้อหวาน ใหญ่ครับปากเลย กระเทียม ถ้าใครผ่านมาแถวชลบุรีอ่างศิลา อยากจะได้ปูนิ่ม หรือว่าอยากจะซื้อปูนิ่ม คอมเมนต์แท็กหาผมเลย แล้วเดี๋ยว ผมจะเก็บไว้ให้ถ้าตรงกับที่ผมมีนะ ผมก็จะเก็บไว้ให้ นะครับ วาจาใดที่ผมได้กล่าวไปไม่สุภาพก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมในคลิปนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไป ผมจะนำเสนอ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อยากได้กำลังใจคือกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะฮะ ช่องใหม่ กินอร่อย สไตล์ชาวเลนะครับ วัตถุดิบของผมก็ จะหนักไปทางทะเลนะฮะทางซีฟู้ด กุ้งหอยปูปลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะมีอะไรเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อไป ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ